สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องหมิว ทำไมเขาเลยมาแต่เขาทำไมไม่รอตรงนั้นแล้วเขาทำไมเลยมาตรงนี้ให้ถามหน่อย
แล้วมิวหายไปไหน
อะไรอ่ะ มิวอ่านแล้วนะมิวไม่ตอบคืออะไรก่อน โอ
อ้าว้
ย โทรไปก็ไม่รับสายนะ
ร้องไห้แล้วร้องไห้แล้วร้องไห้กบเกลือ
ร้องไห้กบเกินใช่ไหม กลัวจะโดนใช่ไหม
โทรศัพท์ตกแตกเลย
ภารกิจต่อไปเด็กครบแล้ว มีตลาด นี่นะคะภารกิจต่อไปนะคะเราก็เดินทางต่อ จะไปที่ไหนนะคะ เราก็มาถึงร้านแล้วนะคะ นี่ ตอนนี้ก็หาที่จอด อะไรอ่ะซื้อเค้กให้ใคร
มาดูเค้กวันเกิด ให้สาวสวยคนหนึ่ง แพงที่สุดหรือราคาเท่าไหร่ฮะ
อะไรเนี่ย นี่ไงเขาจะซื้อนี่คนนี้นี่เขาจะ
แพงที่สุดเท่าไหร่แพงที่สุด400
ไม่อยากกินอันนี้ ยืมตังค์หน่อย30 บาท
<laughs> ยืมตังกลาง ในคลิปเลยยืมตัง จะกินอะไรล่ะ
สวยอ่ะมาดูใกล้ๆ
อันไหนอันไหนอันไหน
นี่มันเป็นไอ เขาเรียกอะไรนะตัวการ์ตูนน่ะ
มะพร้าวอร่อยค่ะ
อันนี้
ตัวการ์ตูนอะไรนะ
เจ้าหญิงเอลซ่า
นะเขาเรียกอะไรนะ
เขาบอกว่าเขาอยากได้ไอ
ลาบูบู
บ้านผีสิง
บ้านผีสิง
<laughs> ลุงเสือต้องหาแล้วล่ะบ้านผีสิงนะ
มันมีด้วยเหรอบ้านผีสิง
บูค่ะ
เดี๋ยวดูก่อน
มันไม่มีบ้านผีสิง เค้กที่ไหนจะมีบ้านผีสิง
เอาอันนี้ไหม
ถ้าไม่สั่งทำ
สวนสนุกกันเหรอ พี่ว่านี่มันหรูกว่านะเพิ่มอีกแค่20 บาทเอง
โอเคก็ตาม
เนี่ยอันนี้ 38แต่มันได้ของมาเยอะแต่อันนี้400มันได้นู่น มันได้บ้านได้ปราสาทได้เจ้าหญิงดิสนีย์ด้วยนะ
น้ำมนต์ บอกน้ำมนต์มาเลือกมาตัดสินใจแทนเราไป บอกน้ำมนต์มาตัดสินใจแทนหน่อย
หรือเจ้าแมวเอาโดเรมอน เธอเลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกเลย หรือเอาข้างบนไหม เอาแบบไหนดี
ข้างบนก็220 250
มาตัดสินใจแทนหน่อย
ให้น้ำมนต์
<laughs> ต้องเรียกให้น้องน้ำมนต์มาตัดสินใจแทน
ถ้าสมมติว่าน้ำมนต์จะซื้อให้น้องอ่ะ
คิดว่าเขา ถ้าสมมติว่าน้ำมนต์จะซื้อให้น้องมนต์จะเลือกแบบไหน
วันนี้วันเกิดของ วันนี้วันเกิดของ แม่พี่น้อย
เด็กหญิงลลิสา
เลือก
มีกระซิบกันด้วย
หญิงลลิสา วันนี้วันเกิดลลิสาแบบไหน
เด็กหญิงลลิสา พี่ก็คิดหนักเลยทีนี้เอา
มันเป็น LEO นี่ไม่ได้
LEO คืออะไร
อันไหนไอ
คิตตี้เหรอ
ซ้ายสุด ซ้ายล่างสุดเป็นแบบ
อ๋อนี่เหรอ อ๋อ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ นี่นั่นเสือฟ้าเนี่ย
เออเนาะ
เหมาะเลย
นั่นเห็นไหม
อันนี้เหรอ มันมีสองอันนะ
อันไหนไปชี้
อันนี้ด้วย
นี่ว่า
เนี่ยสีเนี่ยเอาฟ้าไหนอะ
ประมาณ สองอันนี้ก็อันนั้นเหมาะแล้ว
เท่ากันตามแบบ
พี่เสือ
มีสามช้อยในการเลือก ผมคิดว่าน่าจะเอาอย่างนี้
เบบี้ทีตัวนี้มาใหม่เลยนะ
หมายถึงตัวนี้เหรอหมายถึงตัวนี้เหรอหรือหมายถึงตัวนั้น
ตัวการ์ตูนมาใหม่เลยเบบี้
นั่นแหละตัวการ์ตูนอะไร
ตัว
อ๋
ทีเด็กๆก็
นี้เหรอ
อ
ชอบ
คล้ายๆลาบูบูไง
อ๋อ
อ๋อเขาชอบลาบูบู
เออถ้างั้นก็อันนี้ก็ได้
เนี่ยตอนนั้นมันชอบเอาลาบูก็น่าจะเหมาะอยู่
เออ
เอาพี่มนต์เลือกตัวนี้
น่าจะอย่างนั้นแหละเนาะ
อ่ะ
รับเป็นเบบี้ทีเลยไหมคะ
ครับ
เขียนชื่อน้องให้เลย
ไปเขียนชื่อ
ชื่อเขียนว่าเด็กหญิง
ลาลิสา
ทำไมเด็กหญิงขี้ดื้อดีกว่าไหม ใช่ไหม
<laughs> ได้ยินขี้ดื้อปะ
แค่นี้แหละเป็นภาษาอังกฤษ
เขียนแบบนี้ คิดว่าน่าจะถูกใจนาง นี่นะคะได้มาแล้วเอ้าเขียนตรงไหนอ่ะ โอ้เขียนตรงนี้ โอเค อันนี้ก็พิเศษนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเลย อร่อยไหมนะเดีย
หมดแล้วค่ะ
อ้าว
กิน ระวังเด้อมันหกเลยเอากินเนี่ย
ว่าจะชิมสักคำ
นั่นไงยังเหลืออยู่ <laughs> ดูท่า ภารกิจรับเด็กนะวันนี้ แล้วก็มาซื้อ เค้กให้เด็กหญิงลลิสานะคะตัดสินใจไม่ถูก
อันนี้ห้ามไปบอกใครนะเป็นความลับ
ห้ามไปบอกใครนะ
ห้ามบอกมินน้อย
FC ห้ามไปบอกมินนะ
ห้ามไปบอกเปรี้ยว
ว่าอันนี้ ทีไม่อันตรายจริง
น้องน้ำมนต์
เป็นความลับ
แล้วก็น้องหมิว
ทีมันอันตรายจริง
อะไร ลูกนั่งขึ้นดีๆหน่อย แม่มองไม่เห็นนี่
ใครเคยมากินหมูกระทะร้านนี้บ้าง
ใครเคยมากินหมูกระทะร้านนี้บ้างบอกหน่อย อร่อยไหม
ร้านไหน
ถ้าอร่อยจะพามากิน
ร้านไหน
ร้านของ SR
ยาจะร้านที่เลี้ยวซ้ายตรงนี้แหละ
คอยดูนะ
อ๋อร้านนี้พี่เคยมากิน
อร่อย อร่อย
พี่โอมเคยมากิน
แล้วต้องหัวมุมนี้นะ
ใช่
อร่อยป่ะเป็นยังไง
อร่อยไหม
อร่อย
ไม่เคยกินบอกไม่ได้
อ้าวแล้วตอนนั้นน้ำมนต์ไม่ได้มาบอก
อร่อย อร่อยค่ะอร่อย
นาเดียบอกอร่อย นาเดียจะเลี้ยง <laughs> เออ
คนบอกอร่อยกว่าทางนี้
ใครบอกอร่อยคนนั้นเลี้ยง เพราะคนนั้นเคยมากิน
มันชื่อร้านอะไรนะ
ไม่ถามดูก่อนละคะว่าอัน
อันไหน
มันชื่อว่าร้านอะไรนะเนี่ยร้านตรงเนี้ยเนี่ย
ถ้าบอกอร่อยจะหนูจะเลี้ยงหนูจะได้ไปบอก
<laughs> ร้านอะไรล่ะคุณเรวดีอะไรน่ะพี่บอกเรวดีไม่ใช่เหรอ
อืม
เออชื่อเรวดีอะไรสักอย่างอ่ะที่เขา ใช่ใช่ใช่ร้านเดียวกันที่จัดโต๊ะจีนใช่ไหม
ใช่
ใช่สิจัดโต๊ะจีนงานองค์ปู่
ไม่ใช่ไม่ใช่ สาคร
เออ
สาครหมูกระทะเออนึกออกแล้ว
สาครหมูกระทะ แปลว่านาเดียนี่มาล่าหากินหมูกระทะเหมือนเปรี้ยวแล้วนี่ใช่ไหมไม่ใช่มากับเปรี้ยวนะบอกถึงรู้จัก ถ้าร้านหมูกระทะนี่ต้องถามเปรี้ยวเปรี้ยวรู้เลย แซ่บหลาย ภารกิจเราก็2-3อย่างเป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยนะคะคลิปนี้ก็ไม่รู้จะลงประมาณกี่โมงนะคะก็ฝากติดตามกดไลค์ให้ด้วยเพราะว่าโหลดไม่ได้5 โมง4โมงกว่าก็ถึงก็5โมง
อ่ะ ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้กี่ 4:20กว่าจะได้ลงก็เกือบ6 โมงนั่นแหละ
ดีไม่ดีลำเสร็จหนูได้ กลับไปมีงานลำอีก
เออ
ก็ลำเสร็จอีก ฝาก FC ดูคลิปให้ด้วยนะคะ อยู่ในรถนี้คือมีอยู่ประมาณ5คนแต่เขาอร่อยอยู่คนเดียว แล้วก็2คนเราก็คือไม่ได้กินข้าวเที่ยงอ่ะ
ไปถึงก็มีเวลาพักอยู่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็แต่งตัวรำ
ก็วันนี้ก็มีงานลำ นะคะ
เสื้อน้ำมนต์มีรำสองงานนะเอ้ยงานเดียวเนาะ
งานเดียว
น้ำมนต์หนึ่งงาน
น้ำมันมีรำนะครับ
เสื้อชมพูผ้าสิ้นสีเขียว แล้วก็ สบาย สีเขียว
เสื้อชมพู
แล้วลูกเขียว
ชมพูเขียวเขียวเหรอ
อืม
มันเราไม่เคยใช้สบายเขียวนะ
ทำไมจะไม่เคย
จริงเหรอ
อืม
ถ้าเสื้อชมพูก็สบายขาว
ไม่สบายขาวทำให้จืด
เหรอ
อืม
โอเค
สีม่วงเลย
พักกี่นาทีบอกน้อง พั
พัก45 นาที
ก45นาทีพอครบ 45นาทีก็แต่งตัวเลยนะ
จะแบบ
อืม
เวลาผู้โทรบอกเลย แต่งตัวไม่เกิน หนึ่งที
ไม่เกิน 1นาที
อืม
เดินปุ๊บใส่เสื้อใส่กางเกงใส่ผ้าเรียบร้อยไปเลย
<laughs> โอเคนะคะเราก็เดินทางกลับกันนะคะ ฝากกดไลค์ช่วยดูคลิป ไม่ข้ามด่าน
ที่ด่าน
ให้ด้วย5นาที โอเคค่ะ
โอเคครับ